สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะฮะ 9 มีนานะฮะ 10 โมงนะฮะจนถึงวันที่ 14 มีนา 2 ทุ่มนะครับ ตัวโปเกมอนนะฮะตัวเกมนะฮะโปเกมอนโกนะฮะมีกิจกรรมใหม่ชื่อกิจกรรมค้นหาตำนานนะฮะหรือเสาะหาตำนานนะฮะโดยปล่อย shiny ตัวใหม่นะฮะโนสพาร์ทนะฮะ นี่เป็นตัวเหลืองอ๋อยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวโน้ตพาร์ทเนี่ยนะฮะมีร่าง2นะฮะโดยจะต้องใช้ candy นะฮะ50 candy บวกกับอยู่ใต้ lure นะฮะ อยู่ใต้ lure เหล็กนะฮะก็คือ ในการที่จะ EVO หรือว่าพัฒนาร่างโน้ตพาร์ทเนี่ยนะครับเราต้องปล่อย lure เหล็กหรือไปอยู่ใต้เสาที่ปล่อย lure เหล็กนะครับใครปล่อยก็ได้ครับ เพื่อนปล่อย ชาวบ้านปล่อย หรือเราปล่อยเองนะฮะได้หมดไปอยู่ ใต้เสานะครับคือให้ระยะมันถึงนะครับ ก็มันถึงจะพัฒนาร่างเป็น โปโบพาร์ทได้นะครับผมก็ shiny ตัวนี้เหลืองอ๋อยเลยนะ <laughs> นะฮะเหลืองดีชอบอ่ะ ผมชอบ shiny สีอย่างนี้นะคือสีมันดูแบบ เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยอ่ะนี่สีเหมือนไอ้นี่เลยนะผมว่า ไอออนแมน <laughs> แดงเหลืองนะครับ ก็ ไล่จับกันนะฮะก็ shiny ตัวใหม่นะฮะโปเกมอนที่จะเกิดในกิจกรรมนะฮะที่จะเกิดในป่าก็จะมีดิกเลตนะฮะ ดิกเลตจอมขุดนะครับ แล้วก็มี Geodude นะครับ Geodude ใครยังไม่มีตัวดีๆก็หาเก็บไว้ด้วยนะฮะ แมกนิไมต์นะครับแมกนิไมต์ตัวนี้เป็นโปเกมอนเหล็กที่ดีที่ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องรู้สึกร่างที่3จะต้องพัฒนาใต้ lure เหล็กเหมือนกันนะครับตัวแมกนิไมต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวโนสพาร์ทนะฮะตัวนี้เก็บไว้ด้วยนะครับใช้ดีมากเอาไว้สู้กับบอสซาคากินะครับ อารอนเนี่ยอารอนนะฮะแล้วก็เบลต่อยนะฮะเบลทอยนะฮะ แล้วก็โลเจโลล่านะฮะโลเจโลล่านะฮะแล้วก็ดิวเบอร์ใช้ดีนะครับเก็บไว้ด้วยนะครับผม ก็ โปเกมอนป่าที่ จะต้องเก็บก็มี Geodude นะฮะแมกนิไมต์โนสพาร์ทนะฮะอารอนไม่เท่าไหร่นะครับ มีเบลต่อยนะเบลต่อยไม่ใช่เบลต่อยอะไรนะดิวเบอร์นะฮะ4ตัวนี้ ที่จะต้องมีเอาไว้ PVP ได้นะครับ Geodude ก็ Geodude ก็เอาไว้ตียิมตีบอสได้นะครับ ร่างที่เป็นโกเลมนะฮะ ทีนี้มันจะมีเรื่องของน้ำหอมด้วยนะ ก็คือถ้าปล่อยน้ำหอมตัวอะไรจะเกิดนะฮะ ก็จะคล้ายๆกันก็จะเกิดดิกเลต จีโอดูดแมกนิไมต์โนสพาร์ตอารอน แล้วก็ไลลอน มีเบลดัม เพิ่มขึ้นมา มีไลลอนกับเบลดัมเพิ่มขึ้นมานะครับ เบลดัมเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรม วันน้ำหอมที่ปล่อยเบลดัมอยู่นะ ก็เก็บไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีดิวเบอร์เนาะ ไข่5กิโลนะครับ ไข่5กิโลก็จะเป็นแมกนิไมต์นะครับ โนตพาร์ต อารอน เบลต่อย เบลดัมดิวเบอร์นะครับ แล้วก็ไข่ บอส1ดาวนะฮะก็จะมีดิกเลตโนตพาร์ต โรเจโลล่าดิวเบอร์ เฟอร์โรซีดแล้วก็เคลิงนะครับ ก็ถ้าใคร บัตร เหลือคือไม่ได้ตีบอสอะไรก็เนี่ยฮะตีโนตพาร์ตตีดิวเบอร์ตีเฟอร์โรซีดได้นะครับ ไข่บอส3ดาวนะฮะก็จะมี โอ้อาโรล่ากาเวเลอร์เลยเหรอ ตัวนี้ใช้ดีนะฮะใช้ดีมากเลยในการ PVP นะครับ ร่างนี้เลยครับร่างนี้เลยนะฮะ กาเวลเลอร์เนี่ยนะครับร่างอาโรล่าใช้ดีมากเลยมันปล่อยไฟฟ้าได้ถ้าจำไม่ผิด นะ ปล่อยไฟฟ้าปล่อยหินได้นะฮะแล้วก็มีแมกเนตอนนะฮะแมกเนตอนอันนี้น่าจะตีคนเดียวได้นะฮะสกาโมลี่แล้วก็เมลแทงนะฮะเมแทงนะฮะ แล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามนะฮะหรือว่า quest นะฮะ แบบภาคสนามงานวิจัยภาคสนามก็คือหมุนเสานะฮะแล้วได้ quest นะฮะส่วนงานวิจัยพิเศษแบบจำกัดเวลาเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นมาตรงหน้างานวิจัย นะครับอันนี้ถ้าหมดกิจกรรมก็จะหมดเลยนะครับก็หาทำกันด้วยจะได้โน้ตพาร์ทนะฮะ คือถ้าอยากได้ IVDD เนี่ยต้องทำงานวิจัยหรือไม่ก็ฟักไข่นะครับ ส่วนบอส5ดาวนะฮะก็ยังเป็น เจ้ายักษ์เขียวนะฮะจนถึงวันที่11มีนานะครับแล้วก็ต่อด้วย Thunderlust นะครับ วันที่11ถึง16มีนานะเวลามันน้อยนะก็ถ้าใครอยากได้ใช้นี่ก็รีบๆตีด้วยละกันนะครับผม ก็ข้อมูลมาจาก Legend Lima นะครับแปลไทยโดย PoGO Trainer นะครับ กิจกรรมก็จะเริ่ม 10 โมง นะฮะวันนี้นะ ถึงวันที่14 8โมงเอ้ย2ทุ่ม นะ เอ้ย8โมงไม่ใช่2ทุ่มโอ้ <laughs> ตื่นเช้าเนี่ยเบอร์ นะครับ <laughs> วันนี้ผมจะไปทำงานโอ้โหนู่นไปสามเสน นะฮะสน.สามเสนนะฮะไม่ใช่ไปสน.ไปสภาการหนังสือพิมพ์นะฮะไปทำงาน นะครับ ก็ตัวที่น่าเก็บนะครับก็จะมีแมกนีไมโนสพาร์ทนะครับแล้วก็ดิวเบอร์นะฮะ3ตัวนี้น่าเก็บเอาไว้ใช้ PVP ได้นะครับ ตีบอสตียิมก็เก็บ Geodude นะฮะ Geodude ทั้งที่เป็นอาโลล่าแล้วก็ไม่อาโลล่านะครับ อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมวันน้ำหอมนะฮะโคตรทรมานเลยวันน้ำหอมเนี่ยนะครับใครเล่นหลาย ID นี่ตายเลยครับเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนะครับโอเคสำหรับข่าวกิจกรรมในวันนี้นะฮะ ก็คงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ